เฉียวเซี่ยวชื่อ ถึงตาแกแล้ว
ได้ ฉันก็อยากจะรู้ว่าเธอได้วิชาเตี่ยเธอมาแค่ไหน รอบที่สองนี่เล่นรูเล็ต เชิญก่อน
ว้า
เฮ้ยทำไมเลือดกำเดาไหลอ่ะ
ปวดฟันเว้ย
ไม่ได้เกี่ยวกันเลย
ฉันเล่น7
ฉันเล่น1 2 3 4 5
เป็นไงบ้าง
1 2 3 4 5เธอแพ้
โอ้โหสามอัน
ชั่วช้า
ในบอลมีแค่แพ้กับชนะไม่มีดีหรือชั่วทั้งนั้น รอบที่สาม ฉันจะเล่น
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อุ้ยขาว ทำไมแกเลือกได้คนเดียวควรจะให้พวกเราเลือกบ้างสิ
แกว่าไงนะ
ไม่เข้าใจเหรอฟังภาษาคนไม่ออกเหรอแกเลือกมาสองรอบแล้วรอบนี้เราเลือกบ้างสิว่าไงเข้าใจปะ
อย่าทำเป็นเล่นจะตายเอา
โอ้ยขาว
ตอนนี้เสมอกันอยู่รอบสามจะเล่นอะไร
เฮ้ย เล่นขว้างกันกลางอากาศอย่างเงี้ยมันเหมือนหนังการ์ตูนต้องเล่นแบบดั้งเดิมสิจับไพ่คนละใบแต้มสูงกินโอ้ขาว
ตกลง เธอหยิบไพ่ก่อน
นี่
อะไรเหรอ
ยายหนูนี่แพ้แง่เลย
ทำไมอ่ะ
ก็มาเก็บเอ็ดโพดำไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
หืม
ไม่ได้แต้มสูงละเปลี่ยนเล่นแต้มต่ำ
ก็ได้กันละ
ฮะ
บอกเขาด้วยนะ ไป
เฮ้ยเดี๋ยวว่าอะไรนะ
เธอหยิบก่อน ไหนสิ
เดี๋ยวมา ผมหงายให้
โอ้ย2 แต้มไม่มีต่ำกว่านี้อีกแล้ว
แก
ทำไมล่ะ รูปไพ่สำรับนี้มีสองข้าวหลามตัดสองใบ
ไพ่ถัง เธอได้ยอดฝีมืออย่างนี้มาช่วยงานฉันยินดีด้วย
งั้นก็ปล่อยคนสิ
ปล่อยสองคนนั่นซะ เฮ้หน้าแกคุ้นๆนะ ฉันอยู่ฝรั่งเศส เคยเห็นภาพเขียนภาพหนึ่ง ใช่แกหรือเปล่า
ก็ภาพไหนแล้วที่แกไปเห็น
แก คือโคตรเซียนใช่ไหม?